ยินดีต้อนรับสู่ Car Culture Club พื้นที่สำหรับคนรักรถที่ชื่นชอบนวัตกรรม ความหลงใหลและทุกเรื่องราวขององค์การขับขี่ ถ้าคุณคือคนที่ชอบค้นหาความล้ำสมัยของเทคโนโลยียานยนต์ คุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่น่าตื่นเต้นที่สุดของโตโยต้า นั่นคือ Toyota Yaris Cross ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ผสมผสานความคล่องตัวแบบรถเมืองเข้ากับความแกร่งของ SUV และความประหยัดแบบไฮบริดได้อย่างลงตัว มันคือรถ crossover รุ่นใหม่ที่พร้อมจะนิยามความหมายของการขับขี่อัจฉริยะ ใหม่อีกครั้ง มาเริ่มกันเลย Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดโฉบเฉี่ยวสปอร์ตและมั่นใจมากว่าที่เคยด้านหน้ารถได้รับการออกแบบใหม่ด้วยไฟหน้าเลดทรงคมกระจังหน้าขนาดใหญ่และเส้นสายตัวถังที่ดูแข็งแกร่งและหรูหรา Yaris Cross รุ่นใหม่นี้พร้อมสำหรับทุกเส้นทาง ทั้งในเมืองและนอกเมือง ตัวรถสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม จี เอ บี แบบเดียวกับ Toyota Yaris Hatchback ทำให้โครงสร้างแข็งแรงขึ้นน้ำหนักเบาลงและปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคง เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการเดินทางระยะไกลกับครอบครัว ขุมพลังของรุ่นนี้คือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสุดๆ โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรระบบไฮบริดของโตโยต้าจะสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างชาญฉลาด เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดและการปล่อยไอเสียน้อยที่สุด สำหรับสายลุยโตโยต้ายังมีรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ให้เลือกทำให้ Yaris Cross พร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกฝนตกหรือเส้นทางนอกเมือง ภายในห้องโดยสารออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัย พื้นที่กว้างเกินคาดสำหรับรถขนาดกระทัดรัด มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและจอแสดงผลขับขี่แบบดิจิทัล สิบสองจุดสาม นิ้วที่ให้ข้อมูลครบถ้วนในสายตาเดียว วัสดุภายในใช้แบบนุ่มสัมผัสพร้อมไฟ Ambient Light ที่สร้างบรรยากาศหรูหราเบาะนั่งถูกออกแบบให้สบายในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของอเนกประสงค์และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่ปรับขยายได้ง่าย เหมาะกับทั้งการเดินทางท่องเที่ยวหรือพาสัตว์เลี้ยงไปด้วย ด้านความปลอดภัยโตโยต้ายังคงเป็นผู้นำ Toyota Safety Sense สี่จุดศูนย์ มาพร้อมระบบช่วยขับครบชุดเช่น Adaptive Cruise Control Lane Tracing Assist ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Blind Spot Monitoring และ Rear Cross Traffic Alert ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ Smart Connectivity ที่ให้คุณสามารถตรวจสอบสถานะรถ ล็อกหรือปลดล็อกรถรวมถึงสตาร์ทรถจากระยะไกลผ่านแอปบนสมาร์ทโฟน เมื่ออยู่บนท้องถนน Yaris Cross ให้ความรู้สึกคล่องตัวและแม่นยำ พวงมาลัยเบาควบคุมง่าย และการเร่งจากระบบไฮบริดก็นุ่มนวลและทันใจ เหมาะกับคนที่ต้องการความยืดหยุ่นของรถเมือง แต่ยังอยากได้ความมั่นคงแบบ SUV ในด้านราคาโตโยต้าตั้งใจให้รุ่นนี้เข้าถึงง่าย โดยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ แปดจุดห้า แสนบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และรุ่นไฮบริด เอ ดับเบิลยู ดี จะมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อย Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่รถ crossover แต่มันคือสัญลักษณ์ของการขับขี่ยุคใหม่ ประหยัดมีสไตล์และอัจฉริยะ ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ตอบโจทย์ทั้งเทคโนโลยี ความสะดวกและความคุ้มค่า Yaris Cross สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดสำหรับคุณ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตาม Car Culture Club และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่สุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอให้ทุกการขับขี่ของคุณเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และจิตวิญญาณแห่งการเดินทาง ที่นี่เท่านั้น Car Culture Club